สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนนี้ต้องบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนี้ ในเดือนมิถุนาคุณจะมีความสดชื่นกับความรักกับการเงินการงานที่จะทำให้คุณนั้นกลายเป็นเศรษฐีนีในอนาคตเลยทีเดียวบางคนนั้นอาจจะกลายเป็นเถ้าแก่ใหญ่บางคนนั้นอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้อย่างเหลือเชื่อ เรามาดูในเรื่องของภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนนี้กันก่อนนะครับที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นเนี่ยเหมือนยังลองผิดลองถูกอะไรในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ตัวคุณเองเนี่ยก็จะพยายามที่จะค่อยๆ control ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นพยายามที่จะควบคุมดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ดีขึ้นชาวลัคนาราศีพิจิกคนใดเนี่ยที่ขยันและพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองได้มุ่งหวังที่ปรารถนาแล้วเนี่ยในช่วงจังหวะในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยคุณจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณได้อย่างแน่นอนคุณจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของข่าวดีต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นข่าวดีในเรื่องการงานการเงินและความรักซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยต้องมีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองในบางสิ่งบางอย่างได้อย่างแน่นอนแม้จะมีบางอย่างที่อาจจะยังไม่ค่อยอ่ามีความสำเร็จอย่างที่คุณได้คาดหวังไว้แต่ก็จะมีบางเรื่องที่จะทำให้คุณนั้นเนี่ยได้ยิ้มอย่างแก้มฉีกกันเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะมีพลังจะมีกำลังในการที่จะต่อสู้ในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมาอย่างเข้มแข็งเลยทีเดียวปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ยคุณก็ยังจะต้องแก้ไขปัญหาอยู่แต่เชื่อว่าด้วยความแข็งแกร่งของคุณด้วยความเชื่อมั่นของคุณเนี่ยคุณจะทำอะไรได้ดีๆในหลายๆอย่างเลย นะครับฉะนั้นเนี่ยขอขอให้คุณเนี่ยมีความตั้งอกตั้งใจมีความมั่นคงมีความเชื่อมั่นในตนเอง การงานการเงินของคุณเนี่ยก็จะวิ่งฉลุยอย่างที่คุณคิดว่าเอ๊ะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนี้มานานแล้วในช่วงที่ผ่านมาแต่ในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณนั้นก็จะค่อยๆแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีและจะทำให้ผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับ ในช่วงจังหวะที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าบางครั้งชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยสมอารมณ์มากนักสิ่งที่ได้มาก็ยังไม่ค่อยสมปรารถนาสักเท่าไหร่นักสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ก็ยังเป็นเพียงก็ยังเป็นเพียงแค่ความคิดความฝันยังไม่สามารถที่จะทำให้คุณนั้นเนี่ยเต็มที่กับสิ่งที่เกิดขึ้นเต็มที่กับสิ่งที่คุณนั้นได้ตั้งใจและปรารถนาแต่ก็ขอให้คุณนั้นเนี่ยเชื่อมั่นในตนเอง มุ่งมั่นกับตนเองชาวลัคนาราศีพิจิกนี้ในเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเดือนแห่งความอุดมสมบูรณ์เป็นเดือนแห่งโอกาสวาสนาของชาวลัคนาราศีพิจิกที่จะเข้ามาและจะทำให้คุณนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักการงานและการเงินอย่างหาคนเปรียบได้ยากเลยทีเดียว ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า การงานที่ลงมือทำก็จะมีความประสบความสำเร็จ เป็นที่นับหน้าถือตา เป็นที่เชื่อถือ เป็นที่ยอมรับนับถือจากบริวารลูกน้อง เป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่และผู้บังคับบัญชา และตัวคุณเองเนี่ยก็จะเริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับกับคนรอบข้างมากยิ่งขึ้น และมีโอกาสที่ทำโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเฉลิมฉลองได้อย่างแน่นอน หากชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นไม่ย่อท้อไปซะก่อนนะครับ สำหรับในเรื่องของการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้เนี่ยคุณก็จะได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่คุณนั้นได้ลงมือลงแรงมาอย่างเต็มที่อย่างแน่นอน และคุณนั้นเนี่ยก็จะจัดสรรการเงินของคุณนั้นเนี่ยสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเองค่อนข้างมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะคุณจะเสียเงินเสียทองไปกับคนในครอบครัว แต่การเสียเงินเสียทองไปกับคนในครอบครัวนั้นเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการซ่อมรถซ่อมบ้านซื้อรถซื้อบ้าน หรือให้การศึกษาลูกหรือแต่งงานสร้างฐานะที่มั่นคงมันเป็นเรื่องสิ่งต่างๆที่คุณนั้นจะเสียเงินไปกับความเจริญก้าวหน้าความมั่นคงกับชีวิตคุณนั่นเอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกสเต็ปหนึ่งของชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกที่จะค่อยๆโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะยังต้องมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่คลนามือชาวลัคนาราศีพิจิกในการแก้ไขปัญหาและสิ่งต่างๆของชาวลัคนาราศีพิจิกที่ได้ทำที่ได้มีโอกาสสัมผัสคุณก็จะทำได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพและจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองกลับมาหาชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะครับ สำหรับในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ต้องยอมรับว่าโดดเด่นไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงจังหวะเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีคนมาขอคบหาดูใจมีคนจะมาขอเป็นแฟนอาจจะมีการเดินทางไกลแล้วไปพบเจอเจอกันก็อาจมีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันบางคนอาจจะมีความรักในโลกของออนไลน์ซะด้วยซ้ำซึ่งจะได้เจอเจอคนดีๆอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวก็ถือได้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้เนี่ยคุณค่อนข้างเนื้อหอมและมีเสน่ห์มากพอสมควร สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้เป็นช่วงเฉลิมฉลองกันเลยทีเดียวบางคนอาจจะได้แต่งงานได้มั่นได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นคนที่แต่งงานแล้วก็อาจจะพร้อมที่จะมีบุตรหลานมีลูกเพิ่มเติมที่จะทำให้ครอบครัวนั้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้นบางครอบครัวนั้นเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันช่วยเหลือกันทำมาหากิน และนำพาซึ่งความสำเร็จความมั่นคงให้กับครอบครัวและจะจับมือกันให้แน่นเป็นกำลังใจให้แก่การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีแต่อย่างไรเสียก็อยากให้ดูแลรักษาสุขภาพคนในครอบครัวให้ดีเช่นเดียวกันเพราะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ถ้าหากไม่ระวังเท่าที่ควรนะครับแต่ก็อาจจะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับในเรื่องของคนในครอบครัวอยู่บ้างแต่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นก็ค่อนข้างที่จะเต็มใจเพราะมันเป็นการเสียที่จะทำไปสู่ความสุขความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นของชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเอง และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนนี้ครับ